สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ Miss Universe มาเอง Miss Universe ป้องแอนชิลี ตอกกลับสุดจุก พวกชอบบูลลี่รูปร่างหน้าตาคนอื่น เป็นอีกหนึ่งประเด็นดราม่าที่กำลังเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อย่างร้อนแรงในขณะนี้ หลังจากการประกวด Miss Universe Thailand 2021 จบลงในปีนี้ แอนชิลี สกอตเคมิส สาวงามลูกครึ่งไทยออสเตรเลียได้คว้ามงกุฎไปครอง แต่ภายหลังเกิดเรื่องดราม่าขึ้น เมื่อชาวเน็ตหลายรายเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์รูปร่างหน้าตา และท่าทางการเดินของแอนชิลี ทำเอานางงามรุ่นพี่อย่างไรลาโลเปส มิสยูนิเวิร์ส 2011 ได้เข้ามากางปีกปกป้องสาวแอนชิลี โดยระบุใจความแปลได้ว่า ฉันไม่เห็นข้อผิดพลาดตรงไหนในการเดินของเธอ แอนชิลี เดินอย่างมั่นใจ ซึ่งการที่พวกคุณบอกว่าเธอเดินแย่ เป็นเพราะพวกคุณไม่ชอบรูปร่างของเธอ ทำไมพวกคุณถึงชื่นชอบสาวงามที่ดูดไขมันเสริมหน้าอก แต่กลับไม่ยินดีกับสาวงามคนหนึ่งที่มีความเป็นธรรมชาติ และรณรงค์เพื่อคนรักรูปร่างของตัวเองกัน ซึ่งไรลาโลเปสเป็นนางงามแองโกลาคนแรกที่สามารถคว้าตำแหน่ง Miss Universe ไปครองได้อย่างสง่างาม ซึ่งในค่ำคืนนั้น เธอเป็นสาวงามผิวสีคนเดียวที่เข้ารอบ 10 คนสุดท้ายในการประกวดที่บราซิลด้วย ขอขอบคุณข่าวจากที่นี่ .com ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ